สวัสดีครับ พบกับร้าน ARM UTCC อีกแล้วนะครับ จัดให้เลยครับผมสำหรับเจ้า Honda CB ห้าร้อย X แอล อี ดี ปี สองพันสิบหก จัด touring ขนาดนี้หล่อคันนี้ผมบอกกันนะ service ศูนย์ตั้งแต่ไมล์หลักร้อยอ่ะยาวเลย book service อะไรอยู่ครบ ดูแลอย่างดี แล้วปี๊บ Xpoler ด้วยไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะชุดนี้ก็เกือบ สี่หมื่นอ่ะปี๊บชุดนี้ของแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะครับผม รถคันนี้รถปีสองพันสิบหกทะเบียนโอนภาษี หกแปด นะครับ เริ่มอันดับแรกเลยก็เป็นชิวหน้านะฮะ touring อ่ะขอแนะนำเลยชิวหน้าควรใส่ เวลาวิ่ง อ่ามันจะได้ไม่เหนื่อยมากการ์ดแฮนด์นะครับผมแล้วกระจกก้านยาวนะการเบรกก้านคลัตช์นะครับผมตัวแต่งเลยไฟเลี้ยวนี่เปลี่ยนเป็นของปีใหม่แล้วตอนแรกจะเป็นแบบไฟเลี้ยวอ้วนๆใหญ่ๆหน่อยนี่เปลี่ยนเป็นตัว แอล อี ดี ปีใหม่หน้าเนื้อใสปิ๊งเลยนะ crash bar บนครับสปอตไลท์สองตัวการ์ดหม้อน้ำนะฮะโอ้โห มองเห็นยางไว้เนี่ยก่อนทะลุไปดูการ์ดหม้อน้ำดูยางไว้เนี่ยยางหือใหม่ตึกสีเสือนี่ไม่มีรอยเลยนะครับผมสีเอ้ยแต่สีขาว Honda เวลามันปีลึกๆมันจะนี่นะขาวมุกใช่ไหมอันนี้ก็อันนี้ก็ป่ะตามนั้นแหละเริ่มออกมุกมุกหน่อยแล้วแต่คือไม่มีรอยล้มไม่มีอะไรนะครับผมตอนแรกนึกว่ารอยอะไรพอจับอุ้ยรอยน้ำยาเรานี่ <laughs> ท่อนะครับท่อเปลี่ยนเป็นตัวปีใหม่แล้วนะเป็นตัวพวกปีสองพันสิบแปด สองพันสิบเก้าแล้วเป็นทรงนี้สวยแล้วก็ท่อไม่ดังนี่กุญแจเรามีสองชุดเลยนี่กุญแจกุญแจรถเรามีให้สองดอกกุญแจปี๊บมีสองชุดนี่กุญแจปี๊บ Xpoler โคตรน่ารักเลยตัวนี้ปลดไวนะสวยสวยเห็นนะดูดิสวยสวยไม่ให้ดูอีกแล้ว ไม่ <laughs> ให้ดูอีกแล้วคันที่แล้วก็ไม่ให้ดูนะอันนี้ไม่ให้ดูบอกว่าปลดไว้เฉยนี่ชุดหน้าเรามีอะไรบ้างที่จับโทรศัพท์สายเดินทางที่จับโทรศัพท์ชาร์จแบตโทรศัพท์นี่เป็นไงเปิดสวิตช์แล้วมันขึ้นเลยตัวยกยกตรงนะอันนี้ก็คือยกตรงขับสบายเลย นะ นี่สวิตช์สปอตไลท์ต่างๆมาดูเลขไมล์กันเลยนะครับผมเลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นหกพัน นะและคันนี้ผมบอกเลย service ศูนย์ตลอดใน book service service ไปตอน หกหมื่นห้าพัน เฮ้ยแสดงว่าน้ำมันเครื่องที่เขาถ่ายมาวิ่งไปพันกว่าโลแล้วเมื่อกี้ดูแล้วมันยังไม่ดำนะน้ำมันเครื่องอันนี้ใช้ได้ประมาณ สามถึงสี่พัน โลเพราะมัน ห้าพัน โลเปลี่ยนทีอะเดี๋ยวเราแถมน้ำมันเครื่องอีกหนึ่งชุดพร้อมกองไปเลยอันนี้ใส่ไว้ก่อนน้ำมันเครื่องค่อยเปลี่ยนใหม่ขออนุญาตทำการสตาร์ทเลยนะครับผม นี่ไงละชึ่งเดียว service ศูนย์นะผมชอบใช่ไหมคำว่า service ศูนย์นะ นะ ดูแล้วเขาใส่ใจรถมากเลย อ่ะ ให้มันไปรู้ไปเลยว่าไม่ได้เสียงวาวอ่ะ <laughs> เสียงที่เสียงที่จับโทรศัพท์ เอาใหม่เอาใหม่ <laughs> ยังไง จับโทรศัพท์แล้วก็เงียบแก็บเลยอ่ะมาฟังเสียง เออเอาไว้หลอกเซียนว่าเสียงอะไร <laughs> มาดูระบบไฟต่างๆกันบ้างเลยนะครับผมนี่สวิตช์สปอตไลท์ด้านซ้ายสุดนี่สวิตช์ไฟหน้า สูงต่ำว่าไฟหน้าเขามีเปิดปิดแล้วไฟเลี้ยวซ้าย ขวา อ่าอ่าซ้ายขวา ระบบไฟขาวไฟเบรก ถอดออกไหมที่จับโทรศัพท์อ่ะ <laughs> แต่แถมแยกให้ไหมนี่ผมจับที่จับโทรศัพท์อยู่ พอมันมีพอเราได้จับโทรศัพท์มันก็เงียบขออนุญาตดับเครื่องและอย่าลืมนะอย่าลืมเลยอย่าลืมทวงนะว่าพี่ในคลิปพี่บอกแถมน้ำมันเครื่องกับกรองอีกหนึ่งชุดไงอ่าโอเคผมจัดให้ <laughs> จัดไปครับผมสำหรับเจ้า Honda ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ แอล อี ดี ปี สองพันสิบหก ทะเบียนโอนภาษี หกแปด กุญแจสองดอก book service ครบดาว สามหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเพียง สองพันแปดร้อย สี่ ปีเท่านั้นน่ะแล้วได้ชุดแต่งขนาดนี้เลยอ่ะหรือจะจัดไปครับราคาเงินสดถูกกว่าแน่นอนครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะครับผมสามารถต่อรองได้อีกครับผมสงสัยตรงไหนนะโทรมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ เก้า ผมอาร์มจากร้าน ARM UTCC นีรสายหรือจะมาดูตัวจริงก็ได้นะครับรถอยู่สมุทรสาครพระรามสองใกล้กับวัดสามบรรท้ายนรสิงห์นะครับถ้ามาไม่ถูกยังไงปักหมุดมาเลยร้าน ARM UTCC สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ไลน์ แอด แอด อาร์ม ยู ที ซี อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับมีแอดมินตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกันคอมเมนต์หน่อยว่าเข้าตาหรือเปล่า สิบ คะแนนเต็ม คันนี้รถปีนี้กับราคานี้ให้กันเท่าไหร่ ส่วนผมให้ประมาณ แปดจุดห้า นะ อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าสวยผมสวยของลูกค้าสวยเหมือนกันหรือเปล่าครับผมช่วยกันให้คะแนนด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้สนับสนุนร้านเล็กๆของเรารบกวนไลค์แชร์ Subscribe ให้ ARM UTCC ด้วยนะครับ ARM UTCC ร้านเล็กเซอร์วิสใหญ่เช่นเคยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ